อ่ะโอเคนะผมกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผม MU Seven คนเดิมนะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forager กันอีกครั้งกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะทุกคนก็อยู่กันใน part ที่สามกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะฮะทุกคนก็โอเคนะคือ part ที่แล้วเราได้ทำการเอ่อเปิดเปิด map ตรงนี้นะทุกคนเปิด map ข้างบนแล้วก็เป็น map ข้างล่างเนาะที่มันเป็นแบบสายรุ้งนะทุกคน part ที่แล้วผมก็ได้อัปเกรด skill เป็นอัปเกรดเป็นเอ่อตู้นิรภัยนะทุกคนคือผมก็ได้ทำการ craft ตู้นิรภัยมาแล้ว คือตอนนี้ผมก็เอาตู้นิรภัยมาไว้ข้างล่างแล้วเว้ยทุกคนเออดิโอ้โหอย่างเยอะเห็นไหมคือผมเอาตู้นิรภัยมาไว้ตรงนี้หมดเลย คือเอามาดองไว้ตรงนี้แหละเออมีอะไรก็เอามาทิ้งไว้ตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวผมเปิดกระเป๋าให้ดูคือตอนนี้กระเป๋าเราผมพื้นที่ว่างโคตรเยอะเลยอ่ะเออนะทุกคนคือถามว่า part นี้เราจะมาทำอะไรกัน คือ part ที่แล้วผมก็ได้ไปอัพ skill แล้วใช่ไหมคือผมไปอัพเครื่องรางมา คือเครื่องรางเนี่ยมันจะได้ผลผลิตมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ย เออ เดี๋ยวผม craft มาก่อนเลยก็แล้วกันเนาะ คือเครื่องรางเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะทุกคน เป็นอะไรที่โกงมาก สมมุติว่าถ้าเราอัปเกรดไปเยอะกว่าเดิมอ่ะ คือสมมุติว่าเราไปจับปลา ปกติมัน drop มาตัวนึง คือต่อไปมันอาจจะ drop มาเป็นสองตัวอะไรประมาณนั้นนะฮะทุกคน คือดีมากสำหรับเครื่องราง เออ คือเพราะว่าเราต้องการทรายจำนวนมากนะทุกคน เราต้องการทรายจำนวนมาก อุ้ย ได้นี้มาอีกแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมก็เลเวลยี่สิบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอ่อไปอัปเกรด skill กันนะฮะ เดี๋ยวผมก็เล่นจนมาถึงเลเวลยี่สิบกันละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า skill ที่เราจะอัพต่อไปเป็นอะไร คืออันแรกเลย เดี๋ยวผมจะอัพอันนี้เนาะ นี่ผมจะอัพอันนี้ สัตว์เลี้ยงคู่ใจผมอยากได้อะ อยากได้ อยากได้สัตว์เลี้ยงมาแบบมามาคอยวิ่งตามนะฮะ โอเค ได้สัตว์เลี้ยงมาหนึ่งอัน ต่อไปอีกสองอัน คืออีกสองอันเนี่ย คือผมคิดว่าผมจะทำฟาร์มดีหรือเปล่า ทำฟาร์ม ทำฟาร์มเอาเสียมมาทำฟาร์มใช่ไหม คือผมว่าผมจะทำฟาร์มดีหรือเปล่าอ่ะ คือเพราะว่าผมอยากจะปลูกฝ้ายไว้ทุกคน คือฝ้ายของเรามีค่อนข้างที่น้อย เออ เพราะว่าเราต้องการใช้ด้าย ใช้ได้เยอะมาก อุ้ยนี่ไงสัตว์เลี้ยง เป็นแมว แล้วมันช่วยทำอะไรอ่ะ แมว กินกินปลาเปล่า มันกินปลาเปล่า ปลาก็ไม่ลด คือมันเอามาวิ่งตามเฉยๆเนาะ คือตอนนี้ด้ายของผมมีสามสิบหกอัน คือผมว่ามันมีน้อยเกินไปอ่ะ โอเค นี่เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้เอามาเลยแล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกฝ้ายกันด้วยอะไรประมาณนั้น แล้วก็ต่อไปผมจะทำการอัพอันนี้เว้ย ตลาดนี่เดี๋ยวผมผมผมก็อยากอัพเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมอยากจะอัพอันเนี้ย อ่า เนี่ยมันจะปลดล็อกดาบเว้ยทุกคน คือเราต้องการดาบ อ่า ก็เดี๋ยวรอเลเวลยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราค่อยมาอัพตลาดกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตลาดมันเป็นยังไง คือผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนเวอร์ชั่นของมือถือกับเวอร์ชั่นของ พี ซี อ่ะ คือผมไปดูกันแล้วเว้ย คือมันมีบางอย่าง มันมีหลายอย่างที่แตกต่างกันเยอะมากเลยนะ เออ มีหลายอย่างที่แตกต่างกันเยอะมากเลย เฮ้ยเดี๋ยว สัตว์เลี้ยงนี่มันช่วยอะไรอะ เหมือนมันจะช่วยช่วยเก็บปลาให้เราหรือเปล่า เฮ้ยมันเก็บของให้เราว่ะสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงมันวิ่งเก็บของดูดิมันวิ่งไปเก็บ มันไปเก็บเครื่องรางให้เราเฉยเลยเนี่ย ผลผลิตจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดีมากนะทุกคน อันนี้คือดีมากเดี๋ยวอุ้ยสลาม สลามเดี๋ยวสลามสลามอุ้ยสลามสองครั้งตาย นี่เดี๋ยวเราจะอัปเกรดเครื่องรางกันด้วยแต่ว่าผมต้องการแท่งทอง เนี่ยอัปเกรดเครื่องรางปุ๊บมันจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันจะ drop มาสองอันเลยเท่าที่รู้นะหรือเปล่าวะน่าจะออกมาสองอันเลยหรือเปล่า เนี่ยแมว แมวมันจะไปจับปลาให้เราหรือเปล่าวะ ไม่ไปเหรอ อ๋อเราต้องจับเองอยู่เลยอยู่ดีว่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมขออัปเกรดแท่งทองมาก่อนก็แล้วกัน อ่าแล้วก็อันนี้ก็เอาเป็นแร่โอเคเอามาให้หมดเอ้ยนี่ไงดาบดาบมาแล้วเอาเลยแล้วกัน <laughs> ดาบมาแล้วเอาเลยแล้วกันเนาะโอเค แล้วก็อันนี้ก็ทำการปลูกไปอ่าทำการเอาได้มาครับเราต้องการได้ตลาดเนี่ยมันจะมีแบบซื้อแล้วก็ขายนะทุกคนเราสามารถหาตังค์ได้จากตรงตลาดเลยเออเรามีตังค์ปุ๊บเดี๋ยวเราก็ซื้อพื้นที่ใหม่โอเคปลดล็อกตลาด มาครับ ตลาดนี่เดี๋ยวผมคิดว่าเราต้อง ต้องซื้อเองใช่ไหมนี่ตลาดเคสสามารถซื้อได้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่จังวะเอาไว้ตรงไหนดีอ่ะเออตลาดเหรอตลาดเอาไว้ข้างบนข้างบนได้เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อน ออกมา ตลาดนี่ผมคิดว่าเราเอาไว้ข้างบนข้างบนนี่น่าจะได้เนาะเออข้างบนแถวเนี้ย เออมันน่าจะไม่มีอะไรมาเคียงอ่ะเออเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันโอเคตลาดเนาะตลาดเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันสะพานมา ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บโอเค วางครับทุกคนคือเราสามารถวางวางไอ้สิ่งปลูกสร้างไว้ตรงสะพานก็ได้นะฮะเออเราสามารถวางสิ่งปลูกสร้างไว้ตรงสะพานก็ได้โอเคประมาณนี้ นี่เอาขึ้นไปอีก นี่ตรงนี้โอเค ตลาด นี่เราสามารถซื้อของพวกนี้ได้เว้ยทุกคน เนี่ยเราสามารถซื้อได้อันนี้กระดูกสิบเอ็ดบาทใช่ไหมสิบเอ็ดบาทแล้วก็เอามาหนึ่งอันอันละสิบเอ็ดบาทนะ ทำไมมันบั๊กอ่ะอ๋อร้อยสามสิบเก้าบาท แล้วอันนี้กี่บาทอันนี้สิบหกบาทเหรอไม้ไม้บาทเดียว <laughs> อันนี้หกบาทเหรอกระดูกนี่กระดูกนี้ซื้อมาสิบเอ็ดขายได้แค่สี่บาทอะไรวะเนี่ย <laughs> กระดูกซื้อมาสิบเอ็ดขายได้แค่สี่บาทโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขอค่าสลาไปก่อน คือถ้าเราจะขายเราก็ต้องไปหาต้องไปเอาของมาใส่มาใส่ตัวใช่ไหมมันถึงจะขายได้อ๋อ โอเคโอเค แบบนั้นก็ไม่เป็นไร งั้นเราผมว่าผมเอาสลามมาขายดีกว่านะทุกคน อยากขายสลามอ่ะคือมันมีเยอะเกินไปอ่ะแล้วก็ของพวกนี้ก็เอามาเก็บอืมผมก็ได้เรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเออเนี่ยไว้เรียงไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้น่าจะเป็นพวกกระดงกระดูกหรือเปล่าเนี่ย เออกระดูกนี่เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมโอเคกระดูก โอเคไปเดี๋ยวผมจะเอาสลามไปขายเพราะว่าสลามนี่โคตรเยอะเลยโอ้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 ยดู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 แมววิ่งเก็บดิโหอย่างเยอะอย่างเยอะโอ้โหทีละสองบาท <laughs> ทีละสองบาทโอเคโอเค เอามันเหลือสักประมาณสองร้อยห้าสิบก็น่าจะพอกันแล้วเนาะ เออไอ้สองร้อยหกสิบละขี้เกียจกดละ ได้มาเงินมาแค่นี้เองอะได้ตังค์มาโคตรน้อย โอเค คือตอนนี้เราก็ได้ดาบมาแล้วนะทุกคน นี่ ความเสียหายเพื่อการโจมตี ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ร้อยห้าสิบเลยว่ะ โอเคนะครับทุกคนก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนคือเมื่อกี้ คือผมเล่นไปคือลืมอัดคลิป <laughs> คือหลังจากที่จบตรงนั้นไปอ่ะ คือผมก็ออกเกมเข้าใหม่ คือลืมอัดคลิปไว้แล้วแม่งก็เล่นไปโคตรเยอะเลย เออเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตหน่อยแล้วกันเนาะ คือผมเล่นไปโคตรเยอะเลย คือหลักๆเลยคือผมเปิดเกาะนี้ คือผมเปิดเกาะนี้เว้ย แล้วมันได้เป็นอันเนี้ย เออเนี่ยมันจะเพิ่ม เอ็กซ์ พี หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวสมุนไพรเว้ย เกาะเนี้ยเกาะแรกที่ผมเปิดนะ เออที่ผมแม่งไปเล่น คือแม่งผมนึกว่าผมอัดคลิป แต่ว่าแม่งพูดอยู่คนเดียวไปตั้งนาน <laughs> โอ้สุดท้ายมึงไม่ได้อัดคลิป แล้วก็ผมก็ได้เปิดกล่องตัวนี้ด้วยนะ เปิดเกาะตรงเนี้ย อ่า เปิดเกาะตรงเนี้ย เกาะนี้จะเป็น puzzle นะทุกคน เกาะนี้จะเป็น puzzle คือ puzzle เนี้ยคือผมก็เปิดได้แล้ว อ่า เปิดได้แล้ว คือมันก็จะได้เป็นอันนี้ คือผมจะบอกวิธีการเปิด เอ่อ puzzle นี้ก็แล้วกันเนาะ คืออันแรกเลยเว้ยทุกคน ตัว I ตัว I แล้วก็จะมาเป็น W W คืออันที่สอง ต่อไปคือตัว T เนี่ย อันที่สาม แล้วก็อันที่สี่นี่เป็นตัวเชี่ยอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> แมงมุมเนาะ แมงมุมอันที่สี่ <laughs> คือแม่งดูยังไงเป็นแมงมุมวะ อ่า ก็จะประมาณนี้แล้วมันก็จะได้เป็นกล่องมานะฮะทุกคนสำหรับกล่องนี้ที่ผมเปิด เออ มันจะได้เป็นกล่องมา หลังจากที่เราได้กล่องปุ๊บผมก็ได้ไปได้เป็นลูกแก้วฟ้าฟ้า เออ ผมก็เลยทำการเปิดใช้แล้วมันก็จะได้เป็นอันเนี้ย เป็นหัวใจเพิ่มมาเป็นสี่หลอด แล้วก็ตรงนี้ไว้ทุกคนตรงเนี้ยผมได้ ผมได้ เออ ผมได้ทำการเอา เอาเมล็ดอันเนี้ยต้นอ่อน คือปกติมันจะเป็นต้นไม้อ่อนใช่ไหมทุกคน เออ ผมก็ได้คราฟต้นไม้อ่อนมาแล้ว แล้วผมก็เอามาแลกกับไอ้ผู้เฒ่าเนี้ย แล้วมันก็จะให้ให้หีบผมมาเว้ย เออ มันให้หีบผมมา โอ้โห แม่งกูต้องมานั่ง <laughs> มันนั่งอธิบายหลังจากที่เล่นไปแล้ว โอ้โห คือมันให้หีบผมมาปุ๊บใช่ไหม คือผมก็เปิดได้แล้วแหละ คือผมเปิดหีบไปปุ๊บผมได้อันนี้เว้ย เนี่ยวัตถุเนี้ย คือแหจับปลา คือมันจะช่วยให้เราจับปลาได้เองเว้ย เนี่ยมันจะช่วยให้เราจับปลาได้เอง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ คือมันจับปลาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันจะเก็บให้เราเอง เออ ก็จะประมาณนั้นเห็นไหม เนี่ยมันจะเก็บให้เราเอง คืออันนี้คือแหจับปลาที่ผมได้มา แล้วก็ต่อไปอันนี้เครื่องรางผมก็ได้อัปเกรดไปแล้วนะทุกคน อ่า ที่ ที่เห็นนั่นแหละ คือผมอัปเกรดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มันจะ drop ปลามาสองตัว drop อะไรมาสองเท่านะทุกคน มาสองอย่าง เออ อะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือที่ผมแบบ เออ ที่อัดไปประมาณเกือบสามสิบนาทีนะ <laughs> อัดไปเกือบสามสิบนาทีนะเว้ยทุกคน แล้วแม่งมึงไม่ได้อัดคลิป <laughs> มึงอัดไปสามสิบนาที มึงไม่ได้อัดคลิป อันนี้คือแบบขอโทษจน ขอโทษจริงๆนะทุกคน คือลืมกดอัด <laughs> ลืมกดอัดอ่ะแม่งเอ้ย โคตรเสียดายเลย เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เอามาหนึ่งอัน เอามาทดสอบ มาทดสอบ อุ้ย เนย โอ้โห ได้เพิ่มโคตรเยอะเลย เพิ่มหัวใจด้วย อันนี้น่าจะเป็นของกินมั้งทุกคน น่าจะเป็นของกินอ่ะ อืม น่าจะเป็นของกิน คือแบบเพิ่ม เพิ่มของโคตรเยอะเลย นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาต่อกันให้มันจบ part ที่สาม โอ้โห จริงๆอ่ะ part สามผมปิดคลิปแล้วแม่ง เอามาดู เอาคลิปกูหายไปไหน เอาแม่งไปดู เอาชิบหาย ลืมอัด <laughs> โอ้ยแม่ง อันนี้ที่ผมเล่นไปตอน สามสิบ part ที่บอกนะ เออ แล้วก็ skill ที่ผมอัพด้วย เออ skill ที่อัพ ลืมบอก skill ที่อัพ โอ้โหแม่ง <laughs> skill ที่อัพ ผมอัพ skill อ่า skill อะไรวะ อัพอันนี้ป่ะ เออ ผมอัพให้ทุกคนดูยังอ่ะ อันนี้ แล้วก็ผมอัพอันนี้ด้วย อันนี้ เออ ผมอัพอันนี้ด้วย ลด ลดตลาด ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่รู้ว่าอัพอะไรเพิ่มอ่ะ เนี่ยผมอยากจะอัพพนันอยู่นะทุกคน เผื่อมันจะหาตังค์ได้เยอะกว่าเดิมอ่ะ เผื่อเราจะดวงดีหาตังค์ได้เยอะกว่าเดิม แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอ level up ก่อน เราก็ต้องมานั่งฟาร์ม <laughs> เราก็ต้องมานั่งฟาร์มอ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้นะทุกคนว่าไอ้ไข่อันเนี้ยมันหามาจากไหนเนี่ย เออ ไข่อันเนี้ย ไข่ไดโนเสาร์เนี่ย ผมอยากจะรู้เหมือนกันอ่ะ ผมอยากจะได้อ่ะ ผมอยากจะเอามาแลกกับไอ้ผู้เฒ่าเนี้ย เผื่อที่เราจะได้ ได้อะไรเยอะๆกว่าเดิมอ่ะ เออ อะไรประมาณนั้น เนี่ยหลังจากที่เราได้เครื่องรางเว้ยทุกคน เราจะสามารถได้ของมาเยอะกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยเครื่องรางเนี่ยมันจะเพิ่มผลผลิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่ผมอัปเกรดมาแล้ว ต่อไปถ้าเราจะอัปเกรดคือมันต้องการ เอ่อ มันต้องการเหล็กกล้า เหล็กกล้าคือเราต้องการทอง ทอง เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังขาดแคลนทองอยู่ดี <laughs> ตอนนี้เราก็ยังขาดแคลนทองอยู่ดีเนาะ ขนาดอัพเกาะใหม่มาตั้งสองเกาะแม่งมึงไม่มีทอง drop สักอัน อุ้ยไก่เก็บตาย ใจเย็นดีไก่ ขอไข่หน่อย โอเค นะทุกคนประมาณนี้นะที่ผมเล่นไปประมาณ สามสิบกว่านาทีก็เอออธิบายไม่ถึงนาที <laughs> เนาะก็ขออภัยด้วยที่ผมแบบอืมแบบลืมอัดคลิปอะ <laughs> ลืมกดอัดอะโอ้เสียดายชิบหายเลย เสียดายจริงนะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอเทมพวกนี้มันเยอะจังวะเคียงอะตั้งค่า แจ้งไอเทม อืมปิดไปดิ มันทำให้เครื่องเรากระตุกอะ อืมเคียง เคียงชิบหายเลยเออเนี่ยได้มามันก็ไม่ต้องบอกกันก็ได้เออได้ได้มาก็เออก็ได้นั่นแหละก็รู้ว่าได้แค่นั้นพอ <laughs> แค่นั้นพอโอเคเนาะก็ประมาณนี้แหละคือมันเคียงอ่ะมันทำให้เครื่องผมมันกระตุกอ่ะคือตอนนี้ก็กระตุกอยู่เลยเพราะว่ามันเครื่องผมมันร้อนเลยทุกคนเครื่องมันร้อนแล้วมันทำให้เครื่องมันกระตุกอ่ะคือเกมนี้ถ้าผมเล่นไปแบบไม่อัดคือมันไม่กระตุกเลยเว้ยทุกคนคือมันจะกระตุกตอนที่ผมอัดคลิปไปด้วยอ่ะคือต้องขออภัยกันด้วยเนาะมันอาจจะกระตุกไปหน่อยก็ต้องขออภัยกันจริงๆนะฮะทุกคนนะเออขออภัยกันจากใจจริง เออเดี๋ยวผมเอาบิสบิสบิส เออ craft บิดมา เดี๋ยวผมจะ craft บิดมาเพื่อที่เราจะเอาบิดไปขายด้วยนะทุกคนเอาเมล็ดนี่แหละไปขายผมคิดว่าเมล็ดมันจะถูกมันจะแพงกว่า เนาะแล้วก็เอาทองพวกนี้ที่เราได้มาแล้วก็จะเอามา craft เป็นเหรียญ craft เหรียญโอเค เนี่ยเราก็จะเอาไปขายเว้ย อ่า วิถีคนจน อืม วิถีคนจน วิถีคนจน แล้วก็ฟาร์มฟาร์มกันต่อไป คือตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะทุกคน ไอ้เครื่องจับปลา คือมันจะจับปลาอัตโนมัติ คือตอนนี้ผมไม่ซีแล้วสำหรับเครื่องจับปลา คือเราไม่จำเป็นที่ต้องไปนั่งจับเอง คือมันก็จับแล้วมันก็จะเอาใส่กล่องให้เราเองอ่ะ อันนี้คือโคตรดีเลย เพราะว่า เพราะงั้นต่อไปเดี๋ยวเราถ้าเราเจออันเนี้ย เจอเนี้ยมาเยอะๆ เดี๋ยวผมจะทำการคราฟเครื่อง เครื่อง เครื่องจับปลามาเยอะๆเหมือนกันนะ เพื่อที่เราจะได้มีเยอะๆ เออ ถ้าอนาคตเรามีเยอะเราก็จะเอาแม่งไปขายให้หมด เราก็จะรวย รวย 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 <laughs> เออ คือตอนนี้ผมก็สามารถเอาปลาไปขายเลยก็ได้นะทุกคน เออ ผมคิดว่าเอาไปขายหมดเลยก็ได้ เพราะว่ายังไงเราก็ได้มาเรื่อยๆอะนะ เออ ทุกคนคิดแบบกันหรือเปล่า คือเหมือนกันหรือเปล่า เออ เอาไปขายเลยก็ได้เนาะ สามร้อยอัน ไปดูดิว่ามันจะขายได้สักกี่บาทอะนะ <laughs> เอ้ย ปลาเผามันขายได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ ถ้าปลาเผาขายได้เดี๋ยวผมจะเอาไปเผาแล้วค่อยเอาไปขายก็ได้ เดี๋ยวขอดูก่อน อ่า ปลาธรรมดาสองบาท ปลาเผาสี่บาท เฮ้ย มันก็คุ้มนะ แต่ว่าปลาเผานี่มันต้องใช้ถ่านนะ เออ มันต้องใช้ถ่านเผาไปอีกอะ แต่ว่าผมเอาปลานี้แหละ สองบาทก็หกร้อยจัดมา อื้อหือ ก็เก้าร้อย เอ้ย หกร้อย หกร้อยที่ไหนอะ มันปาไปเก้าร้อยแล้วเนี่ย <laughs> ปาไปเก้าร้อยแล้วเนี่ย โอเค โอเคมา อืม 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 สลาม ไปครับทุกคน ตอนนี้มีเงินหนึ่งพัน ไปครับ ซื้อเกาะครับทุกคน part นี้ ยาวๆ เฮ้ย เกาะนี้ได้ปะ เกาะนี้สองร้อยอะ งั้นเอาเกาะเกาะไหนดี เอาเกาะข้างๆไปก่อนก็แล้วกัน เออ เราเน้นเยอะ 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 เราไม่ได้เน้นอันนี้ <laughs> เราเน้นเยอะเว้ย เราไม่ได้เน้นของดี โอเคมาเกาะนี้ เฮ้ย เกาะมันเชื่อมกันให้เองเลยว่ะ ถือว่าดีเนาะ อุ้ย แบตจะหมด โห เล่นตั้งแต่แบตหนึ่งร้อยอ่ะ ทุก ทุกคนคิดดู โอเค มาครับทุกคน อันนี้อะไรไม่รู้อะ เป็นบ้านเนาะ เป็นบ้านเนาะ โอเค เข้าไป มาดูนะทุกคนว่าเกาะนี้มันจะเป็นอะไร ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์ มันน่าจะเป็นแบบ แบบเอา เอาของมาขายหรือเปล่า เอาของมาฝากเหรอ เอาของมาเก็บไว้ในเนี้ย เรามีเยอะเกินไปเราก็เอามาเก็บไว้ใช่ไหม เป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ย ถ้ามันครบเราอาจจะได้ของใช่ปะ เออ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ ถ้ามันครบเราอาจจะได้ของ เออ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาด้วยเลยอะ โอ้ย โอ้ย เมล็ด เมล็ด เมล็ดได้โคตรเยอะ ดูดิเมล็ด โอ้ย โอ้ย เก็บมา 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 เก็บไม่ได้ ได้มาหกสิบเจ็ดว่ะทุกคน หกสิบเจ็ดนี่ถ้าเราขายคิดว่าเราจะได้เท่าไหร่ เอ่อ อันละแปดเลยนะเว้ย แปดร้อย โอ้โห ตังมาเพิ่มอีกหนึ่งพัน เอาดิ เอาดิ ก่อนต่อไป ก่อนนี้เลยแล้วกัน เออ อืม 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 เอาดี เอาดี เดี๋ยวไปขอดูเกาะด้านล่างก่อน เกาะใหม่ เกาะใหม่ อื้อหือ ตอนนี้เกาะใหม่รัวๆ เกาะใหม่รัวๆเลย เอ่อ เกาะใหม่ เกาะใหม่ฝั่งนี้ เกาะใหม่ฝั่งนี้เป็นไอ้ตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้คือไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ ไม่มีปริศนาอะไร ไม่จำเป็นต้องเล่นกับมัน คือเราสามารถฆ่ามันได้เนาะ ฆ่ามันแล้วเราก็จะได้บิด ได้บิดเฉยๆอ่ะ คือไม่มีอะไรดีหรอก ตอนนี้กุญแจเรามีหรือยัง ยังไม่มี งั้นเราจะคราฟกุญแจกันก่อน หนึ่งอัน ฝากเงินเหรอ เอ้า ทำไมมันบอกว่าฝากเงินอะ ลองอัพดีทุกคน เดี๋ยวผมอยากจะลองเหมืองเหมือนกันอะ มันบอกว่าฝากเงินไว้ทุกคน มันเป็นฝากเงินก็ต้องเป็นธนาคารดิ เหมืองเหรอ ปลดล็อกเหมืองว่ะทุกคน ปลดล็อกเหมืองว่ะ โอ้ยกระตุกชิบหายเลย โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไปครับ ไปไปไป เฮ้ย เป็น เป็นพื้นที่ใหม่ว่ะทุกคน มันเป็นสีดำ เป็นพื้นที่สีดำ อือ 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 เดี๋ยวขออัพก่อน อือ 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 โอเค มันเป็นพื้นที่สีดำ มันไม่ อุ้ย กระตุกจังวะ อะไรวะเนี่ย เพิ่ม เอช พี อ๋อ ให้เพิ่ม เอช พี หลังจากตัดไม้ว่ะทุกคน ถ้าเราตัดไม้เราก็จะได้ตังค์เพิ่ม เอ้ย ได้ ได้เลเวลเพิ่ม อ๋อ เราต้องหากระดูกมาให้มันหนึ่งร้อยอันว่ะทุกคน มันถึงจะให้รางวัลเรา นี่ไงกระดูก กระดูกเราก็จะหาได้จากหลุมศพแบบนี้นะทุกคน เราทุบหลุมศพปุ๊บ ไอ้พวกนี้มันก็จะเด้งออกมา หลังจากที่มันเด้งออกมาปุ๊บ มันก็จะ เราก็จะฆ่ามันแค่นั้นแหละ อืม ทุบไปครับทุกคน แล้วมันเกิดเรื่อยๆเนาะสำหรับกระดูก โอเคนะทุกคน เออ ตอนนี้ก็น่าจะหายหน่วงมาเล็กน้อย อื้อหือ แต่มันก็ยังหน่วงอยู่ดีว่ะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะทุกคน คือมันอาจจะหน่วงไปหน่อย เออ ผมมีเงินครบ หนึ่งพัน ผมอาจจะลองไอ้ตรงนี้ก็ได้นะ ไอ้ตรงที่มันมายืนยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยว่ามันช่วยอะไรเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อน ตอนนี้เราฟาร์มไม้เราสามารถเพิ่ม เอช พี ได้ เราก็ฟาร์มฟาร์มไม้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราเปิด buff มาไง เออ เปิด buff มา เปิด buff มา ฟาร์ม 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 ฟาร์มอย่างเดียว ฟาร์มอย่างเดียว เออ แล้วผมอยากได้ pickaxe ใหม่เว้ยทุกคน เดี๋ยวขอไปดูก่อน อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย คนเทียนว่ะ โอ้โห สองร้อย โอ้ สองพัน เย็ดชี่ เล่นนิน เฮ้ย โอ้โห สองพัน เราต้อง ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องมีเงิน ถ้าเราอยากได้ของพวกนี้เราก็ต้องมีเงินใช่ไหม โอ้ย คนเล่ร่อนว่ะ ฆ่าไม่ได้ด้วย <laughs> ฆ่าไม่ได้ด้วย ว่าจะฆ่ามันอ่ะ โทษฐานแม่งแพงชิบหาย <laughs> คุณยอดเยี่ยม เราชอบคุณ แต่ผมไม่ชอบคุณนะครับ อืม แต่เราไม่ชอบนายอ่ะเพื่อน เออ เราจะฆ่านาย เราจะฆ่านาย เราบอกแล้ว เออ เอ้า มันตีไม่ได้เหรอ อ๋อ มันต้องการเอา pickaxe มาทุบ อ๋อ โอ้ย ระวังสิ มันระวังอะไรกูตั้งใจ <laughs> เอ้ย ทำไม เออ หยุดเถอะ โอ้โห น่า น่าสงสาร อุ้ย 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 น่าสงสาร อุ้ย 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 เกิดอะไรขึ้น กูตีมึงไง เออ โอเค ตาย <laughs> ไก่ก็ตาย เออเฮ้ยนี่ไงเอ้ยเราฆ่าปุ๊บเราได้ achievement เออมันมีแบบได้รางวัลด้วยคือรางวัลก็คือแบบ รางวัลอันเนี้ย คือเมื่อกี้มันได้รางวัลเว้ยคือเราทำถูกแล้วเราที่เราฆ่ามันอ่ะเออเราทำถูกแล้วเราไม่ต้องไปเสียใจเออคือผมได้รางวัลมาเว้ยเดี๋ยวจะไปให้ดูเอ่อรางวัลที่ผมได้ก็คือแต่งตัวไป เอ้ยอะไรสลามจะมาโดดมันยองมันยังอะไรนี่ ผมได้อันนี้ไอ้ที่น้ำตาไหลอ่ะเมื่อกี้มันขึ้นอ่ะนี่ผมได้อันนี้เว้ย คือรางวัลที่ได้เมื่อกี้ เออเราทำ achievement เราก็จะได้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 ไอ้พวกนี้เว้ยทุกคนแต่ว่าตอนนี้เอาเป็นหมวกดีกว่าเท่ดีเอาน้ำตาไหลมันน่ากลัวเกินไปอ่ะเออคือผมไม่รู้ว่าตอนที่ผมอัดอ่ะผมได้ทำอันนี้ไปด้วยหรือเปล่าที่ผมว่าผมที่ผมทำฟาร์มอ่ะเออผมทำฟาร์มไว้ตรงเนี้ยคือผมไม่รู้ว่ามันอัดไปด้วยหรือเปล่าเนาะตอนที่ผมทำฟาร์มแต่ว่าถ้าไม่ได้ไม่ได้อัดก็ต้องขออภัยกันด้วยก็แล้วกันเนาะคือผมทำฟาร์มไปแล้วนะทุกคนผมทำฟาร์มให้ดูแล้วว่ามันเป็นยังไงเออแต่ว่าไม่ได้อัดก็ต้องขออภัยกันด้วยอุ้ยได้ฟักทอง ฟักทองมาเดี๋ยวผมต้องการกระดูกเพิ่มเว้ยเราต้องทุบอันนี้เออเออเดี๋ยวผมจะลองเอากระดูกให้มันครบเอ่อหนึ่งร้อยเดี๋ยวเราจะมาแลกกันเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มนอก part ก่อนแล้วกัน ถ้าผมเล่นนอก part อ่ะมันจะไม่มีกระตุกเลยเว้ยแต่ว่าอันนี้ผมอัดไปด้วยไงมันก็เลยแบบกระตุกกระตุกนิดหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วย นะฮะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็มีอะไรก็เก็บเก็บไปก่อน กระเป๋าเราไม่มีเต็มอยู่แล้วเพราะว่าเออตู้นิรภัยเรามีเยอะ โอเค เหมือนจะเจอทอง <laughs> เหมือนจะเจอทองหรือเปล่าด้านหลังอ่ะ เอ้ยอ๋อหินหินหินทิ้งทิ้งทิ้งไม่เอา เออดูดิโอ้โหเก็บเองอุ้ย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 เพิ่งมาอุ้ยตายไก่ใจเย็นโทษทีน้อง โอเคได้หนังได้หนังได้อะไรมาก็เอาเอาให้หมด <laughs> เอาให้หมดอ่ะอุ้ยกระตุก ตอนนี้ทองอันเดียวมึงหายากจังวะ อุ้ยตรงนี้มันไม่ drop เลยว่ะทุกคนพื้นที่อย่างโล่งแต่แม่งไม่มีอะไรเลย พื้นที่อย่างโล่งไม่ไม่ drop อะไรเลยอ่ะ เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยนึกว่าทอง เป็นหินธรรมดาแค่นี้น่าจะรีแล้วเว้ยทุกคน อุ้ยอะไรวะเนี่ย พันกว่าว่ะ ประตูประตูพระราชวัง เตียงเฮ้ยมีเตียงมาด้วยแบบทุกคนห้าสิบกว่าบาท อันนี้ซุป อุ้ยแบตจะหมดแล้วเอาเตียงมาหนึ่งอันดิ แม่งเล่นอะไรแปลกๆไปมั่วเลยมาดิเตียงเตียงมันทำอะไรได้วะ เออนอนหลับข้ามกลางคืนโอเคเตียงสามารถนอนได้เว้ยทุกคน แต่ที่ไม่รู้ก็คือมันวางยังไง เออวางอย่างนี้ มันต้องรอตอนตอนมืดใช่ไหมเดี๋ยวรอมืดก่อนก็แล้วกันนะทุกคนแบบเหมือนพอดีเนาะ แบบผมก็จะน่าจะหมดพอดีแหละเดี๋ยวรอมันมืดก็น่าจะหมดพอดีแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมืดตอนไหน <laughs> ก็ไม่รู้มึงจะมืดตอนไหนเนี่ยโอเคโอเค คือเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะทุกคนที่ผมแบบเพิ่งเพิ่งขายเพิ่งขายเนื้อปลาไปสามร้อยอันใช่ไหม คือผมไม่รู้ว่าผมได้อัดไว้ด้วยหรือเปล่า คือตอนนี้ก็เพิ่มมาเพิ่มมาแล้ว คือตอนนั้นผมขายเนื้อปลาทั้งหมดเลยนะสามร้อยอันอะผมขายหมดสต็อกเลย แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นห้าสิบหกสิบห้าแล้วอะเออแป๊บเดียวก็ได้ปลามาเพิ่มอะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรอะก็แค่เดินโง่ๆแล้วก็ให้พวกนี้มันเก็บเอง โอ้โหโคตรดีแล้ว เดี๋ยวอนาคตอะมันจะดีกว่านี้เว้ยเราจะสบายกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อน เออ นี่ก็วางไป อ่าวางแบบนี้ไปเว้ย นะฮะเก็บมาสลายนี่ก็ไปขายได้นะแต่ผมว่าผมเอาสลายไปขายเลยดีกว่า เออสลายมันอาจจะแบบรวยๆรวยๆ เออเก็บไว้สักประมาณสองอัน เพื่อที่เราจะ <coughs> ให้สลายมันมาอยู่ในนี้ด้วย โอเค ไป ไปดูดิว่าสลายเนี่ยมันเท่าไหร่ เออนี่ไงทอง โอเคทอง เดี๋ยวผมต้องรอมันมืดด้วย เดี๋ยวเราจะรีวิวอันนี้ด้วย เตียงนอนเลยอุตส่าห์เพิ่งได้มา คือไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้กี่ครั้งเนาะ มันอาจจะใช้ได้ครั้งเดียวก็ได้ เพราะว่ามันขายตั้งตั้งห้าอันอะ งั้นเอาสลายมาขาย อู้สลายอันละหนึ่งบาท โอ้ได้ได้สองร้อยเอง <laughs> สองร้อยมันจะไปทำอะไรได้วะเนี่ย มาครับทุกคน ได้มาแล้ว เออ คนละอัน ถุงมือ ถุงมือ นี้อัปเกรดถุงมือ โอเค เดี๋ยวรอรอถุงมือมาเสร็จแล้วเราก็รอให้มันมืด พอดีเลย ก็จบคลิปแล้วทุกคน เพราะว่าพูดมาเยอะมากแล้วนะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยก็แล้วกันนะฮะทุกคน แล้วทรายตอนนี้มีเท่าไหร่ ทรายมีเก้าสิบ สวย สวย สวยครับ มีอะไร มีเฉพาะอะไรดีๆ เราทองเราก็ต้องการ แต่ว่าผมว่าผมเปิดอันนี้ดีกว่า แม่งจะเปิดหรือปิดแม่งมันก็เหมือนเดิม <laughs> กระตุกเหมือนเดิม <laughs> จะเปิดหรือปิดมันก็กระตุกเหมือนเดิม แต่ว่าเปิดเปิดไปเถอะ โอเค โอเค ให้มันมีขึ้นมาบอกหน่อยว่าเราได้อะไร เอ้ย ไปตีไก่ดิ โอ้โห ไก่น่ารัก โอเค เอาไข่มาด้วย ไข่ครับ ขอไข่หน่อย ไข่นี่เดี๋ยวผมจะเอาไปลง character นะทุกคน คือผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเราเอาไปใส่ character หมดแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไง คือผมอันนี้ยังไม่ได้ศึกษาเนาะ อยากจะรู้เหมือนกัน แค่อยากจะรู้อ่ะ โอเค ไก่ไปไกลๆดิ เดี๋ยวฟาดเอาสนุก <laughs> เคยเป็นไก่ย่างมั้ยล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฟาร์มต้นไม้ปุ๊บ ได้เจ็ดเลเวลนะทุกคน ถ้าเราไปเปิด buff เปิด buff เปิด buff นี่ เปิด buff เออ เปิด buff จากเจ็ดนะทุกคน ปั๊บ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  เก้าอ่ะ จากเจ็ดเป็นเก้า เพิ่มมาตั้งสองเลเวล เพิ่มมาทำไมวะ <laughs> เพิ่มมาทำไมวะ เออ แต่ว่ามันก็เพิ่มอยู่นะ เพิ่มสองก็ ก็ดีกว่าไม่เพิ่มอ่ะ โอเค ได้ถุงมือมาแล้ว เออ ความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ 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 The Fat The Fat The Fat เอาว่ะ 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 เฮ้ย ตีมันกว่าเดิมนะทุกคน <coughs> ก็ถือว่าดีนะทุกคน โอเค เอาโอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้กันไปก่อนก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าคลิปนี้มันอาจจะมีแบบช่วงเอ่อที่ตัวละครมันเดินกระตุกกระตุกเอ่อหน่วงๆหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีการแก้กันก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่รับชมจนจบแล้วคือคลิปนี้คือ part ที่สามเนี่ยผมว่าอัดเป็นชั่วโมงอะบอกเลย <laughs> คือแม่งอัดอัดเหมือนไม่ได้อัดอะเออก็จริงๆก็ไม่ได้อัด <laughs> แล้วไก่มันไปอยู่ในน้ำได้ไงวะน่ะเออว่ะมันเข้าไปได้เฉยเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบ อ่าตอนนี้เดี๋ยวขอไปฟาร์มกันยาวๆเดี๋ยวขอไปฟาร์มอะไรเยอะๆกันสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย